มีน้องๆคอมเมนต์บอกให้พี่จิตรมาถนนคนเดินนครสวรรค์หน่อยค่ะ มีศุกร์กับเสาร์นะ วันนี้พี่จิตรมาแล้ว พี่จิตรตั้งงบไว้ สามร้อยสิบ บาท เพราะแบงค์ย่อยมีแค่นี้ จัดกันที่ร้านแรกเลยเมี่ยงคำพี่จิตรชอบกินมากๆเลยสามไม้ยี่สิบ บาท ร้านแรกจัดไปแล้วนะทุกคน ช่วยนับหน่อยนะว่าพี่จิตรอ่ะกินไปกี่บาท ร้านที่สองเป็นหมูปิ้งสูตรเนื้ออื้อหือเห็นหมูปิ้งสูตรเนื้อที่ไหนพี่จิตรต้องจัดร้านนี้นะเขาบอกว่าเห็นพี่ใน TikTok ด้วยพี่จิตรก็เลยแวะอุดหนุนซะหน่อยเป็นสับปะรดปั่นรสชาติอร่อยเกินคาดนะทุกคน พอพี่จิตรเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆคือแบบคนเยอะมากๆ เริ่มใกล้ถึงครึ่งทางแล้วนะ ครึ่งทางหมายถึงว่าเส้นแรกเท่านั้นนะ อันนี้ด้วยร้านต่อไปกันเลย เป็นร้านหมูยอพี่จิตรชอบกินมากปกติพี่จิตรได้กินตอนตรุษจีนนครสวรรค์เท่านั้นเพราะว่าไม่มีถนนคนเดินใช่ป่ะพอกลับมีถนนคนเดินก็พี่จิตรก็มาจัดจ้ะบอกเลยว่าอร่อยมากหมูยอกับลูกชิ้นร้านนี้อร่อยมากโฟกัสให้ถูกจุดนะโฟกัสที่ลูกชิ้นกับหมูยอนะทุกคนรสชาติน้ำจิ้มแล้วหมูยอเข้ากันดีรสชาติแบบ very good เลยพี่จิตรคลั่งไคล้มานานแสนนาน ต่อกันด้วยร้านต่อไปก็จะมีของเรื่อยๆนะของกินตลอดทางเลยส่วนใหญ่โซนหลังๆจะเป็นพวกยำข้าวทอดยำแหนมทอดแล้วก็